เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมPNK Boys นะครับ ก็ นี่เราจะมาเล่นในด่านที่2จูเนียร์เลยนี่โหไม่กลัวพิงเอ้ย PNK Boy นะ ก็ ตอนนั้นเราคลิปที่แล้วเราเล่นอะไรไปนะเราเล่นสีชมพูใช่ไหมคราวนี้เราเล่นสีฟ้ามั่ง สีคราม เรามาเล่น ด่านอะไรวะ ด่านนี้แหละเท่มากสุดยอด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นด่านอะไรนะครับ โอ้ย หิวข้าวมากๆครับ เนื่องจากยังไม่ได้กินอะไรเลย วันๆทำอยู่แค่นี้โอ้โหแม่งมีรถอะไรด้วยวะเนี่ย โอ้โห ดูรถแม่งครับ โคตรเอาแย่งกู โอ้แม่งขับบังหน้ากูกันหมดเลย โหทำไมรถกูไม่แรงเลยวะเอ้ยโอ้โหมาถึงก็ได้ระเบิดเอาไป โอ้ เอ้ยโอ้ยโอ้ย โหรถคันนี้แม่งไม่ดีเลยอะไม่เหมือนรถสีแดงเราเลยครับ ลุงนี้กลับไปใช้รถเอ้ยไม่ใช่สีแดงสีชมพู ลุงนี้กลับไปใช้รถสีชมพูดีกว่านะบินเลย อยากตาย ไม่เป็นไรนะครับเพิ่งรอบแรกครับไม่เป็นไร ไม่รีบไม่รีบเลยไม่รีบเลยไอ้ห่าน <laughs> ไอ้ที่หนึ่งอยู่ห่างกูไม่ไกลมึงทางชนะกูล็อก ทิ้งขี้ไปตรงไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องรักษาความเร็ว เวลาโค้งตรงนั้นนะครับแม่ง โหไอ้รถห่านี่ มันคันใหญ่มันแรงว่ะ <laughs> เฮ้ยมึงจะชนะกูอยู่แล้วมึงมาติดอะไรตรงนั้นวะฮะ ดีแหละที่มึงไม่ชนะกู ระดับนี้แล้วนะ ไม่มีทางชนะกูหรอกกูเทพพอ เฮ้ยนี่กูวางไว้เองนี่หว่าหมดแล้วหมดแล้ว นี่เราทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับเป็นสูตร ไม่มีใครตามทันนะโอ้โหเทพมาก เราชนะแล้วนะ ชนะใสสะอาดนะ สุดยอดแม่งโคตรเทพเลยครับ โอ้ใช้เวลาแค่ นาทีกว่าๆเองอ่ะอยากเล่นต่ออ่ะมาดูรีเพย์ดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าการแข่งขันที่แท้จริงมันเป็นยังไง <laughs> โห RC Sand โหชื่อรถแม่งโคตรเทพเลย แต่รถแม่งไม่ได้มีความแรงเลยนะ โอ้ย หลังจากที่ผมโพสต์ถามไอเทมนี้ไอเทมที่แล้วไปผมก็มีคำถามหนึ่งครับฝากไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะ ไอรถที่ผมเล่นเนี่ย มันสมควรจะเล่นได้ดีกว่านี้ไหม โอ้โหนี่แหละการ แข่งขันที่แท้จริงมันต้องขับอย่างนี้เอ้า มาถึงไปแล้วเอ้า มาโอ้ ใครแม่งขับวะเนี่ยกูเองนี่หว่าแม่ง อ๋อ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันไม่มีทางชนะผมหรอกครับผมดูรู้แล้ว <laughs> ดูจากท่าบินก็รู้แล้ว นะ พอแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรก็ โพสต์ไว้นะโพสต์ไว้ได้นะครับหรือไม่ก็ เข้าไปพูดคุยกันใน หน้าเฟซผมก็ได้นะไทม์ไลน์ผมโพสต์ได้เลยเต็มที่ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม